เดินไปไหนเดินเล่นครับ ทำไป2เพลงนะครับเมื่อวานไปอัดเพลงมาแล้วนะครับ ทำไป2เพลงนะครับมีเพลงจำนนนะครับเป็นเพลงใต้นะครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งชื่อเมาหนักไปหน่อยนะครับอีกเพลงหนึ่งของพี่ปอนนะครับ พี่ปอนแล้วก็มีน้องวันไลท์ แล้วก็ผมนะครับส่วนจำนนก็ ผมบอเบิล300แล้วก็พี่ปอน สวัสดีครับ ไปนั่นละกลับบ้านดีกว่า นั่นละ กลับบ้านดีกว่านั่นละกลับบ้านไหม นั่นละกลับบ้านปะ พรุ่งนี้รอดูคลิปนะครับพรุ่งนี้น่าจะเป็นคลิป ถ่ายเปิดบ้านพี่ก้องห้วยไร่นะครับพรุ่งนี้นะครับรอดูนะครับ โอ้แน็กชาลีเหรอเห็นแล้วน่ารักดี ชื่อกามินใช่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วน่ารักน่ารัก มีรัสเซียสวยๆเยอะนะ ใน TikTok อะใช่ป่ะ ชอบไลฟ์ผมเห็นนะมีสวยๆหลายคนนะ มีแบบ มีรัสเซียแล้วก็ มีแบบเยอะใน TikTok อะบางทีแบบผมไม่มีอะไรทำไง ผมก็แบบดูอะไรเงี้ยวันละเรื่อยๆนะสวยเยอะนะ อาการไนล่าแหละครับก็ วันนั้นแม่เขาพาไปหาหมอเขาบอกว่า เหมือนแบบตับน้องจะไม่ค่อยดีเพราะว่าอายุเริ่มเยอะ ต้องแบบว่าต้องลดแบบพวกอาหารมันพวกขนมหน่อยเพราะว่าชอบแอบให้ขนมเยอะไง บ้านโอป้าทัชชี่ก็อยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ยข้างๆนะมึง มี ชาวต่างชาติคนไหนสวยๆฝากส่งคอนแทคมาหน่อยนะครับ เผื่อชวนออก YouTube นี่ผมจะทำมา Around the World ก็ เล็งๆไว้อยู่ <laughs> ว่าประเทศไหนสวยเดี๋ยวก็ไปเที่ยวประเทศนั้นแหละให้เขาพาเที่ยว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจาม โอ้ย โอ้ย เนี่ยพอหอมไนล่าเป็นงี้ทุกทีเลยอะเป็นภูมิแพ้ โอ้ย โอ้ย แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา